มะเร็ง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ร้ายแรงที่สุด
บนโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงจากมลพิษ และสารก่อมะเร็งในอาหาร
เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองจากโรคมะเร็งได้อย่างไร
มาร่วมหาคำตอบใน หลักสูตรระยะสั้นเรื่อง สารก่อมะเร็งในอาหาร สมัครเรียนได้ตลอดปีค่ะ
เข้าเรียนออนไลน์เวลาไหนก็ได้
เรียนจบแล้วได้ใบประกาศ
บทเรียนออนไลน์มี สิบ ตอน สารก่อมะเร็งคืออะไร มีกี่ประเภท สารก่อมะเร็งในอาหารเกิดขึ้นได้อย่างไร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับการก่อมะเร็ง อาหารปิ้งย่างกับการก่อมะเร็ง อะฟลาท็อกซินกับการก่อมะเร็ง เนื้อสัตว์แปรรูปกับการก่อมะเร็ง ของทอดกับการก่อมะเร็ง สารอาหารที่อาจส่งเสริมการเกิดมะเร็ง วิธีลดสารก่อมะเร็งระหว่างทำหรือปรุงอาหาร และวิธีลดสารก่อมะเร็งโดยจับคู่กับอาหารต้านสารก่อมะเร็ง
การประเมินผล ตลอด สิบ บทเรียน ท้ายบทเรียนจะมีการสอบย่อย และคะแนนรวมตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับใบประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรระยะสั้นนี้สอนโดย คณาจารย์ประจำหลักสูตรปริญญาโท สาขาพิษวิทยาและโภชนาการเพื่ออาหารปลอดภัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงดุลยพรตราชูธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัณรัตน์ธนวิยุทธภักดี และอาจารย์ดอกเตอร์มนฤดีสุขประสานทรัพย์ กลุ่มเป้าหมายของหลักสูตรนี้ได้แก่บุคคลทั่วไปที่สนใจเรื่องสุขภาพ ไม่จำกัดคุณวุฒิและวัยวุฒิ
ค่าลงทะเบียนคนละ หนึ่งพัน บาทตลอดหลักสูตรค่ะ เรียนผ่าน Google Classroom โดยใช้ Gmail Account ของท่านเองนะคะ มีเวลาเรียน หนึ่ง เดือนเลยค่ะ เวลาใดก็ได้ สมัครเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดวิชาที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงดุลยพร อีเมล ดุลยพร ดอท ตรา แอท มหิดล ดอท อี ดี ยู สอบถามเพิ่มเติมเรื่องการลงทะเบียนที่คุณดลนภา โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ ต่อ สี่สองศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม แปด แปด เจ็ด สอง ค่ะ